จวดเลย
บ่ต้องเก่งดอกพ่อ
ยันลงก็ล่ำนะยันแม่น
เออบ่ต้องลงเอาเลย
โอ้ยล่ำโลดลงกับว่าเป็นหยังดอก
หมายความว่า
อ่ะ
พยันลงก็ล่ำนะยัน
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหัวหน้า เอาไปก่อนเดี๋ยวผมผมไปท่องก่อนแป๊บหนึ่ง
อ้าว โอ้ย
การแสดงใช่ไหม
เอางานออกมาครูบาอาจารย์
บอกให้ล่ำจะได้มาบอกยากแต่พอ
รุ่นเก่านี่มัน มันก็เข้าใจดอกกับศรัทธาเพิ่นรุ่นเก่าว่าแต่ยังก็มันก็มันก็มีดีอยู่รุ่นเก่าก็สำคัญที่สุดแล้วล่ะแต่ว่า
พี่น้องเอ้ย
รุ่นใหม่มันก็เพิ่นก็เก่าล้ำหน้าไปก่อนนะ
โอด
ครับผม
มันก็ความรู้สึกเนาะ
ไอ้จะได้ล่ำพอไอ้จะได้ฟังพอมึงล่ำไงบ่นี่
เอาทำแม่เอาเอาเพื่อนถ่า
เราเอาล่ำพอบทนี่นี่
เอาหนึ่งสองสาม
โอเค เสียงมันหวานประสานกอง ผมส่งเสริมมาสนองให้แฟนย่องหน่อยย่อซอย อย่าลืมไล่ป่าปอย วงส่งเสริมยังบ่ห่างยังยืนแน่นดอกโคแฟน ออกหาลำทั่วเขตแควน ทั้งเขตทินแดนใด แฟนทั้งหลายยังคอยเชียร์ ได้นั่งเคียงเฮียงไกล บ่ลืมไล่ดอกเด้อป้ามนต์ศรัทธาไปติดต่อ ขอบพระคุณเด้อพ่อ ขอบพระคุณเด้อแม่แฟนที่ไปว่าจ้างมาลังลองดอกซอยงาน ชาวคณะส่งเสริมมาทั้งสิ้น เดินทางมาตั้งแต่บ้าน เขตทินโนบังสี บ้านหนองไผ่เด้อแฟนให้เจอจำหนองน้ำบาน ขั้นว่าตำบลขึ้นบ่อแก้วคำเด้อพอ อำเภอวังหินเป็นบ่อนยังอำเภอขึ้นอยู่สุวรรณ ศรีสะเกษเขตบ้าน จังหวัดอยู่นครของผม ที่มีน้องลำดวนหอมกระเทียมนี่สีเผาไทยคงจำได้ แฟนสมใจขึ้นไปเที่ยวหน้าเทศกาลมีงานพระคุณท่านเชิญไปแวะ เชิญพ่อแม่ไปแวะเยี่ยม ไปกินข้าวดอกหวมพาง พระคุณ ล้น
เอ้ยมวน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 
ครับ
โอ้ยตบมือมาได้ซื้อได้นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ โอดเอ้ยให้มันได้เครื่องพอเนี่ยล่ะ
บ่ได้คอนพอ กำลังสิมาอยู่บ่ได้หอดเครื่องพอกำลังสิมา
เสียงกลางก็สั่นเนี่ยมันได้เครื่องพอมึงดูเนี่ย
กำลังสิมาบ่ได้หอดเครื่องพอ
เออ เห็นบ่นี่ย่ำล่ำเขาต้องล่ำให้มันสุดเสียงแบบนี้เห็นบ่ สุดเสียงสุดมือมันสิออกสิมันออกยัง
แล้วลองลำเพื่อนได้พร้อมได้นี่
คนหัวลูกเลยมันต้องจังซี่
หมอลำเพื่อนก็ลองได้นี่
อันนี้เพิ่นคือออกบอก
อาดพอ
อุ้ยพอเลยต้องพาเลยนี่
ดีใจหลาย
ขนาดนางแล้วนี่ลองไอ้ยืนดูหน่อย
ดีใจดีใจ
มันมันมัน
ผมกะ
ลองยืนล้ำไอ้
จะ
นกแบบยิ้มน้ำตลอดเลยพอล่ำ
บอก
แมนนี่คือจิตวิญญาณของความแบบ
พ่อก็คิดว่า หมอลำรุ่นเก่ากับพ่อกับบ่ได้มีความสามารถว่าถึงขนาดว่าเก่งแล้วก็เป็นความรู้สึกว่าเจ้าของว่า
พี่น้องเอ้ยทอมตนค้าขับพอไปเอกโอด
ประสบการณ์ไปเบิ่งหมอลำคณะอื่นๆมาแล้วก็พ่อก็เลย
เราทอมตนเราแบบว่า
มาทบทวนเบิ่งจะได้ล่ะ
เก่งใจทอมตนที่หนึ่งเลยนะครับ
ผมหาประสบการณ์จากวงอื่นๆเพิ่นนั่นล่ะมามาเบิ่งผสมผสานแล้วก็พ่อก็เลย
โอ้ยอองสี่ซับก่อนไปล่ำแก้ไปเอกโอดซะครับ
โอ้ยใหญ่พ่อพ่อผมให้พ่อเบิ่งซะ
ให้โอดเลี้ยงงัวซะว่าติ
ไปขอสิเลี้ยงงัวดูขนาด
เออ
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 ให้พ่อไปลำแทนโอดเลี้ยงงัวซะ
ฮัลโหล
บ่ได้ตึงบ่ฝันว่าบ่สิมาจังซี่เนาะพ่อก็ มันมันเฒ่าแล้วมันก็ลืมหน้าลืมหลังเนาะหัวหน้า
โตหังบ่ได้เครื่องหอดเล่าซับ
หัวลูกแล้ว
รัตวาเก่งครับพอ
ทำเนาะ
จะว่าจะปีจะปีเราพอบ่ได้รับเนี่ยครับ
โอ้ยมันจักปีล่ะตั้งแต่
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยมันสิ
เดี๋ยวมามือ
เรียกว่าซีฟเถอะ
เศร้าแล้วบ่เศร้ากลัวเศร้า
สิบกว่า
บางทีจักปี้
กลัว
เกือบ
ว่ากัน
ปา
เศร้า
แต่ลูกน้อยๆแต่
ด
ตั้งแต่
โอฉลองชัยยังน้อยๆว่า
ก็ไปอยู่
แม่เขา
แต่ว่ามีความไข่
ผมจำความได้เลยแตะกี้
ไปล่ำน้องลูกปล่อยลูกไว้น้ำป่าน้ำหยังจังซี่น่ะ
วันเดนเซอร์เขาซ้อมเขาซ้อมเต้นผมไปเต้นน้ำเพิ่นอยู่แตะกี้เป็นเด็กน้อยน้อยอีหลีน้อยแฮง
น้อยแห้งพ่อก็เลย
ไปเต้น
นี่ตอนนั้นยังจำความ
ฝาก
อีหลีอะ
อันนี้เราได้เนาะ
บอกก็เลยว่า
เราลำเราได้
โอดก็เลยว่าลูกน้อยๆก็ฝากไว้เป็นเล่มบ่ล่ำตามภาษาสมัยตะกี้เนาะมันเป็นคนรู้สึกว่างานก็บ่ค่อยหลาย
ตอนนี้ตอนนี้กำลังพอพอพอก็น้อยมันดีแม่ได้บัดนี้
งานก็บ่ค่อยหลายใครมีมันก็เลย
แม่ก็ล่ำได้บัดนี้
เออ
กระท่อนกระแท่น
อยากฟังอยู่ที่แม่ก็ได้
ครับมันก็เป็นคนรู้สึกว่า
โอเคครับพี่น้องครับ
งานก็น้อยๆก็เลยพอก็ฝากลูกไว้น้ำป่าน้ำหยังดูแลแน่นิดๆหน่อยๆครับ
เอาติดตามมาเด้อนี่มาล้ำขอบขั้วดิวันนี้ มาล้ำขอบขั้วพอกับล้ำเป็นแม่แม่ก็เป็นนางเอกพอก็เป็นพระเอก
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอย่าย
เป็นหมอลำมาติ
หมดลูกก็ได้มาเป็นพระเอกมาล้ำแล้ว แต่ว่า แห่งล้ำมาได้เป็นกระซิบแตกปันใด
เออ เออเสียงจางให้จักหน่อย
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงการฤดูกาลนี้กระซิบ ชัดขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็ชัดแล้วมวนแล้ว
เคยว่านาฝึกเอาเด้อผม
แมนครับ
ผมบอกว่า
เก่าแล้วก็เสียงจางคือหัวหน้าล่ะครับผม
หา
หัวหน้าพาลำจางกับจางน้ำเพิ่น
หาเอ้ยเคสนี้นะครับพี่น้องครับเอาสิแล้วนะพี่น้องเนาะ ตัวมือมาได้ซื้อได้นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ โอดเอ้ยให้มันได้เครื่องพอเนี่ยล่ะ
บ่ได้คอนพอ กำลังสิมาอยู่บ่ได้หอดเครื่องพอกำลังสิมา
เสียงกลางก็สั่นเนี่ยมันได้เครื่องพอมึงดูเนี่ย
กำลังสิมาบ่ได้หอดเครื่องพอ
เออ เห็นบ่นี่ย่ำล่ำเขาต้องล่ำให้มันสุดเสียงแบบนี้เห็นบ่ สุดเสียงสุดมือมันสิออกสิมันออกยัง
แล้วลองลำเพื่อนได้พร้อมได้นี่
คนหัวลูกเลยมันต้องจังซี่
หมอลำเพื่อนก็ลองได้นี่
อันนี้เพิ่นคือออกบอก
อาดพอ
อุ้ยพอได้ต้องทาเลยนี่
ดีใจหลาย
ขนาดนางแล้วนี่เราก็ยืนรู้แต่พ่อ
ดีใจดีใจ
ผมก็
เรายืนล้ำไอ้
นกแบบยิ้มน้ำตลอดเลยพอล่ำ
บอก
แมนนี่คือจิตวิญญาณของความแบบ
พ่อก็คิดว่า หมอลำรุ่นเก่ากับพ่อก็บ่ได้มีความสามารถว่าถึงขนาดว่าเก่งแล้วก็เป็นความรู้สึกว่าเจ้าของว่า
พี่น้องเอ้ยทอมตนค้าขาดพอไปเอกโอด
ประสบการณ์ไปเบิ่งหมอลำคณะอื่นๆมาแล้วก็พ่อก็เลย
เราทอมตนเราแบบว่า
มาทบทวนเบิ่งจะได้ล่ะ
เก่งใจทอมตนที่หนึ่งเลยนะครับ
ผมหาประสบการณ์จากวงอื่นๆเพิ่นนั่นล่ะมามาเบิ่งผสมผสานแล้วก็พ่อก็เลย
โอ้ยอองสี่ซับพอไปล่ำแก้ไปเอกโอดซะครับ
ผู้ใหญ่พ่อพ่อผมให้พ่อเบิ่งซะ
ให้โอดเลี้ยงงัวซะว่าติ
ไปขอสิเลี้ยงงัวดูขนาด
เออ
เออให้พ่อไปลำแทนโอดเลี้ยงงัวซะ
เออ ฮัลโหล
บ่ได้ตึงบ่ฝันว่าพ่อสิมาจังซี่เนาะพ่อก็ มันมันเฒ่าแล้วมันก็ลืมหน้าลืมหลังเนาะเฮาน่ะ
โต้หังบ่ได้เครื่องหอดเล่าซับ
รัตวาเก่งครับพอจะจะว่าจะปีจะปีเราพอบ่ได้รับเนี่ยครับ
โอ้ยมันจักปีล่ะแต่แต่
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยมันสิเศร้าแล้วบ่เศร้า
เรียกว่าซีฟถั่ว
สิบกว่า
กลัวเศร้ากลัว
เกือบเศร้า
ปา
แต่ลูกน้อยๆแต่
ด
ตั้งแต่
โอฉลองชัยยังน้อยๆว่า
สิบกว่าปีอยู่
เมียเขา
แต่ว่ามีความไข่
ผมจำความได้เด้อแต่กี้
ไปล่ำลูกปล่อยลูกไว้น้ำป่าน้ำหยังจังซี่น่ะ
ก่อนแดนเซอร์เขาซ้อมเขาซ้อมเต้นผมไปเต้นนำเพิ่นอยู่แต่กี้เป็นเด็กน้อยน้อยอีหลีน้อยแรง
น้อยแห้งพ่อก็เลย
ไปเต้น
นี่ตอนนั้นยังจำความ
ฝาก
อีหลีอะ
อันนี้เราได้เนาะ
พ่อก็เลยว่า
การลำเราได้
โอดก็เลยว่าลูกน้อยๆก็ฝากไว้ไปเล่นไปล่ำตามภาษาสมัยตะกี้เนาะมันเป็นคนรู้สึกว่างานก็บ่ใครหลาย
ตอนนี้ตอนนี้กำลังพอพอพอก็น้อยมันนี่แม่ได้บัดนี้
งานก็บ่ใครหลายใครมีมันก็เลย
แม่ก็น้อยได้บัดนี้
เออ
กระท่อนกระ
อยาก